อ่านะครับ ตอนนี้เราจะมาเล่นเป็น noob กันนะครับ อันนี้พูดจริงนะครับ นี่ เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดตัวผิดตัว นี่เราจะมาเล่น noob เนี่ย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 ใช้ noob แต่ฆาตกรยังมีไม่ครบนะ เกือบจะครบแล้ว ไม่ต้องมาโม้ว่าเนี่ยเอามา ผมทำเพื่อเพื่อนด้วยนะ ผมทำเพื่อเพื่อนนะ คลิปนี้อ่ะ ผมทำเพื่อเพื่อน เพื่อนขอมาผมก็จัดให้ เจ๊สินเป็นโอ้ เออ โอเคยังไม่ได้สอนมาเลย โอเค เอาใหม่ ฆาตกร คนต่อไปใครเป็น ใครเนี่ย ใครเป็นเนี่ย ดูก่อน คนที่ชื่อว่านูบ ให้ตัวอะไร เดี๋ยวเราจะไป โอ้โหโอ้โห นี่มัน noob skin ในบลูอะไรสักอย่างแต่ว่าผมอ่านไม่ออกกัน แต่เนี่ยมันใช้เกรดมาสโตน สามโชคดีไม่ใช่มาสโตนสี่ถ้ามาสโตนสี่ผมลอง เลย เออ เขาเป็น noob แต่ว่าเขาไม่ได้ใช้ noob นะ เฮ้ย อะคือแชน คุกคิดน่ากลัวจัง เห็นมาหลายคนละ เล่นในคอมไม่นะ เฮ้ยเพื่อน เทคนิคการเล่นนะ ข้าว แนมแนม แนมกินหมด อะคือ ค้างมาก ทำมันก็แต่ละลอกมันค้างแบบโอ้ โอ้ วิธีเล่น noob คือต้องจู้ให้เก่งนะ สิ่งที่ดีที่สุดในการเล่น noob ก็คือ การหายตัวบ็อกซิ่งโคล่านี่กินได้ไม่อั้นนะเคย ถ้าเกิดเป็น noob แค่มี cooldown แต่จะเป็นแบบความเร็ว ระดับหนึ่งนะ เฮ้ย เทคนิคการทำเครื่องปั่นไฟนะมันอาจจะค้างนิด เฮ้ย คือเราต้องแบบ ลากเส้นไปนะครับ เอ้ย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  วิ่ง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  เทคนิคคือดักนี้ครับไม่แนะนำในการใช้ของการทำ แต่ว่าผมค้างเกินไป เอื้อตายไปอีกคน ท่านี้แหละก็คือการเล่น noob ของผม เทคนิคการเล่น noob ของผมก็คือจู้ให้เก่งอย่างเดียวนะครับ แต่ตอนทำคลิปนี่ผมจะตายบ่อยเพราะว่า เน็ตมันกาก ท่านี้แหละ ขอบคุณครับ ตุ่ม